สวัสดีครับบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดก็แล้วครับผม มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่
พิกัดแน่บ่ก๊อต
ครับพิกัดกาภูต้นน้ำครับอำเภอน้ำหนาวครับผม ครับ
มื้อนี้วันที่ 6 ค่ะพี่น้อง 6 กันยายน
วันที่ 6 ครับ
2568
ครับ มากับสาวอู้ก็แล้วครับผม
พ้อไว้แล้วค่ะพี่น้อง
ครับ นะครับ แรกบานแล้วครับผม แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับเนาะ ดอกแรกแห้งมันครับ
ก้นกระตา
ใส่แห้งมันครับผม ดอกนี้อยู่หั่นครับ นี่ครับผม ครับ
ต่อค่ะพี่น้อง พุ้นนะจ๊ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็นพี่น้อง
เห็นบ่
เห็นจ้า เห็ดละโงกส้มกำลังออกพี่น้อง
ครับ
ย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไปต่อครับ เอา
อ๋อ พี่น้อง เห็ดละโงกจ้า สามดอกค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อีกก่อน โอ้ โอ้
สี่ค่ะ
โอ้
ทันได้แจ้งเด้อค่ะพี่น้อง ตี 5 กว่าค่ะ ใกล้สิ 6 โมงแล้วล่ะ ตี 5 48 นาที
เชื้อยังขึ้นอยู่เนาะ เชื้อยังกินเชื้อไหลเนาะ
จ้า ต้องค่อยหาค่ะพี่น้อง ช่วงเนี้ย ไปไวบ่ได้ เห็ดมันห่างจ้ะ จ้า
โอ้บ่มีหมู่ติ บ่มีหมู่หรือ โอ้มาอยู่ผู้เดียว เอา
เลิกแน่เด้อ
อยู่โลกเด้อคนน่ะ
ป๊าดใหญ่
งามอยู่เด้อ งามอยู่ โอ้ย มาอยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่เนาะเอิ้นหมู่มาเด้อ
ใส่ตาเด้อติ
เอิ้นหมู่มาใส่ตาเด้อลูกเด้อ
จ้า ว่าแต่เราบ่มีหมู่อะ
เห็นบ่เนาะ
แต่หมู่เราสิเห็นนั่นล่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเราแม่กินละตัวนั้น
โอ้ย โอ้ได้อยู่
เออได้อยู่
เฮ็ดซุบลบอยู่เอา รองเท้าหน้านี้ออก
จ้า
เออ
อีกแล้วค่ะพี่น้อง
เอา เดี๋ยวนะ
มานี่ละโงกจ้า
โอ้
บ่เป็นหยัง
ไปสู้ไปแก้วเนาะน้องเนาะ
จ้าแซ่บเด้จิ้มแจ่วอะพี่น้อง จ้า เห็ดละโงกจ้า แต่ว่าอยู่ดอกเดียวแหม่พี่น้องอ้อยน่าอีตูนแท้
เห็นดอกเดียวติ
ดอก
<laughs>
แต่บ่มีหมู่มีพวกพี่น้อง บ่พ้อหมู่เลยติ
โอ้ยไอดีเด้อ
ออกหม่องละดอกละดอกพี่น้องเลยบ่มีหมู่ ฝนก็รินเซ็งเซ่เซ็งเซ่ได้ไหนจ้ะ
ไปครับ
ค่ะพี่น้อง
หายากหลาย
ว้ายฟังแต่เสียงเศร้าเลยจ้ะ
เออมันสิได้แต่รู้นั่นเนาะโอ้
ล้มดวงแท้วะ
กด โอ้ย
เราบ่มีหมู่ยืนอยู่ๆนี่แม่นไข่บ่น่ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นอยู่ดิ
แม่นค่ะเด้แม่นนั่นมีไข่บ่น่ะ
เอ๊ะ
เนี่ยอยู่ๆน่ะ
โอ้
ไข่เห็ดละโงกสองไข่จ้าพี่น้อง เห็ดละโงกขาวหุ่นเด้เนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ หยาดหมดนี่ล่ะเฮา โอ้ยค่ะพี่น้อง
ไปแห้งไปเลยพี่น้อง คนหลาย
นี่เห็ดหายากเพิ่นมาแล้วจ้ะ
ได้มาสองหมู่แล้ว เอาไป
จ้า โอ้ย สัวสิพ้อนางงามจักรวาล
นั่น อยู่รอนี่ เบิ่งในตาดู เอาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งในตาเด้อ จ้ะ
อัปเดตค่ะพี่น้อง จ้า โอ้ เอาต่อกันเลยค่ะ
<laughs> ไม่สวยก็เห็ดนะคะ อู้ หมด
มื้อนี้เอาเบิด ค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พ้อหมู่ใหญ่โดดเด้อค่ะ โอ้ โอ้
ใช่ไหมเด้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หาครับพี่น้อง มาแล้วมั้งเนี่ย โอ้ บุญว่ะ
สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
น้ำ
12 ลัคกี้นัมเบอร์ที่ 13 ป๊าด พี่น้อง
เดี๋ยว
ดูด้วยค่ะ
พ้ออีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง
เร็วๆ เสียงคนมาแล้วพี่น้อง หั่น เพิ่นห้อยเพิ่นมาแล้วซั่น
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
ไปหา ไปหาพี่น้องเอ้ย
มาแล้วค่ะ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จ้า
โอ้ย หายกันนะ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ หมานครับผม คือเก่าครับ
เทิงเห็ดปวกพี่น้องอยู่ทางใต้อะ
ครับผม เห็ดปวกก็มีครับ มื้อนี้หมานครับผม
สองตะกร้านะคะวันนี้
สองตะกร้าครับวันนี้ครับ ถือว่าหมานครับ มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม ครับ EP หน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ EP นี้บ่าวก๊อตก็ขอลาไปก่อน เบิ่งว่าหน้าครับว่าที่โชคหมานจังไดครับ
ฝากกดไลค์นำเด้อค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวก๊อตอีสานชาแนลนะครับเด้อ กับสาวอูครับ ครับ ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่รับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับ